จะนอนแล้ว จะนอนแล้วค่ะ จะนอนแล้วอิ่มแรง อิ่มแรงหลับกลางอากาศลุงอ้วนเขาลง
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครอบครัวน้องมินี่ทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาป้อนผลไม้ป้อนกล้วยนะครับให้ลูกๆของเราเนื่องจากแม่แม่ เอฟ ซี ได้
คุณแม่ เอฟ ซี
นะครับ ได้
<laughs>
ได้เหมาได้สั่งจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรา
อ่า
ได้จัดเตรียมให้ลูกๆของเรากินเลยนะครับในตอนเย็นนะครับผมเราก็ตอนนี้กำลังตอนแรกเราว่าจะจัดเป็นโต๊ะจีนพอดีเราติดภารกิจคือคุณพ่อแสนสุขกับแม่การดานะครับเขาเป็นแฟนกันก็เลยไม่ได้จัดนะครับก็เลยว่าจะจะแบ่งให้น้องมินนี่ชุดหนึ่งคุณพ่อชุดหนึ่งแล้วก็คุณตาชุดหนึ่งคุณแม่โดชุดหนึ่งนะครับผม
เป็นแฟนกัน โอเคค่ะแล้วก็เอ่อมีฝากเอ่อ
ทั้งสี่ชุดนะครับ ฝากครอบครัวพี่ออมสิน
พี่อาณาจักรเงาะป่าครอบครัวพี่ออมสินหนึ่งร้อยหวีแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยวีแล้วนะครับผม
ชมคลิปได้ที่ช่อง
ชมคลิปได้ที่ช่องออมสินแฟมิลี่นะครับผมออมสินแฟมิลี่นะครับเราพี่ออมสินได้มาเอากล้วยไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า ช่วงกลางวันนะคะ
ตอนกลางวันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเข้าไปให้กำลังใจพี่ออมสินก็เข้าไปทางติดติดตามทางช่องทางนะครับพระไอออมสินแฟมิลี่นะครับผมตอนนี้ลิ้นพันกันนะครับผม
อ่า ตะกุกตะกักนิดนึงนะคะพี่ๆอ่าจัดไปเลยค่ะลุง
หาตะกุกตะกักนะครับนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรามาให้คุณพ่อแสนสุข
อ่า
ก่อนนะครับอาทิตย์นะอาทิตย์สวัสดีครับก่อน
โอเคค่ะให้พ่อแสนก่อนพ่อแสนขอบคุณค่ะพี่ชนละวันด้วยลูกโอ้ครับนี่คือจะจัดไปทีละกะละมังหนึ่งนะคะพี่ๆถ้าจัดไปเยอะเขาจะกินเล่นนะคะพ่อแสนไปเป็นหวีเลยนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวของแป๊วแหววของแป๊วแหววเนี่ยสามสิบหวีนะคะพี่ๆแต่ว่าน้องนิกเอ่อหักออกให้เป็นชิ้นๆนะคะเป็นเป็นลูกๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะคะเป็นลูกๆแบบนี้นะคะเพื่อให้แป๋วแหววเนี่ยเขากินได้ง่ายนะคะเพื่อให้เขากินได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าฟันเขาเพิ่งหลุดเนาะเพิ่งจะเป็นสาวเป็นนางนะคะก็กลัวว่าลูกจะเจ็บในส่วนของเหงือกนะคะอยากให้เคี้ยวได้ง่ายๆหวานๆอร่อยๆนะคะก็เลยหั่นเป็นเอ้ยขออภัยค่ะหักเป็นลูกๆนะคะเป็นลูกๆเป็นชิ้นๆมาเลยนะคะเต็มกะละมังใหญ่พี่บิ๊กบึ้มเลยนะคะวันนี้กินก่อนนอนนะคะส่วนคุณตากับแม่โดะนะคะเดี๋ยวน้องนิกจะลงคลิปในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของกล้วยที่พี่ชลวรรณนะคะเมตตาเหมากล้วยให้นะคะสี่ร้อยหวีนะคะขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็แบ่งให้ครอบครัวพี่อาณาจักรเงาะป่านะคะครอบครัวพี่ออมสินเนี่ยหนึ่งร้อยหวีนะคะทางนี้ได้สามร้อยหวีนะคะน้องแป๋วแหววกับพ่อนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหวีแล้วก็คุณตากับแม่โดะหนึ่งร้อยห้าสิบหวีนะคะในหนึ่งร้อยห้าสิบหวีนี้เราไม่ได้ให้เขากินทีเดียวหมดนะคะพี่ๆน้องนิกก็จะแบ่งเป็นเวลานะคะเป็นเวลาละสิบหวีบ้างยี่สิบหวีบ้างนะคะตามความเหมาะสมนะคะถ้าจะให้กินตุ้มเดียวเลยไม่ได้นะคะ
สวย
อ่าขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ชลวรรณที่เมตตาเด็กๆนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่ๆแบบว่า อากาศมันหลังฝนตกเนาะ อุดอู้เลยค่ะ แบบมัน เขาพูดยังไงอ่ะมัน มันร้อนนะคะพี่ๆมันอบอ้าวนะคะตอนกลางคืนวันนี้ค่ะอบอ้าว แต่เช้าๆเนี่ยจะหนาวเย็นนะคะ อูตาแป๋วชอบมากเลยหรอ อ๋อตาแป๋วอูตาแป๋วตาปลือกินเลยค่ะพี่ๆดูตาน้องโอ้ ตาปลือปลือกินเลยหรอ อุ้ยดูแก้มป่องป่องหูปิ้วปิ้วตาแป๋วแป๋ว อ๋อน้องนางได้กินกล้วยค่ะ อืมเออโอ้ยกินดูติดปากเลยให้ดูแก้มชิอ๋อ เด็กตาแป๋วกับพ่อนะคะวันนี้ วันนี้นะคะพี่ๆพ่อแสนสุขนะคะก็ลุงกล้วยพ่อหมดแล้ว เพิ่มอีกเลยเพิ่มอีกเลย นะคะวันนี้พ่อแสนสุขก็ได้เป็นแฟนกับแม่การดานะคะ บางท่านเพิ่งเข้ามารับชมเอ๊น้องนิก ไหนบอกว่าพ่อแสนสุขเนี่ยเขาจะเลือกชอบ สาวๆนะคะ น้องนิกต้องแจ้งก่อนว่าพ่อแสนสุขกับแม่การดาเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะช่วงต้นปีแล้วก็เขาเคยมีลูกด้วยกันหนึ่งเชือกนะคะคือพี่แสนคำนะคะคือพี่แสนคำเป็นเพศผู้ช้างสีดองเหมือนพ่อแสนสุขนะคะเขาเลยแบบปรับจูนกันได้ง่ายนะคะมาเจอกันวันนี้พ่อแสนก็อยากจะมีแฟนมีความต้องการอยากจะมีแฟนแม่การดาก็พร้อมจะมีแฟนอยากจะมีแฟนอยากจะเป็นแฟนกับพ่อนะคะก็เลยโอเคเลยนะคะวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะทั้งสองก็ happy ending นอนหลับฝันหวานเลยนะคะพ่อแสนสุข นะคะพี่ๆ ก็พ่อก็ ปกติเนี่ยทุกๆปีเขาจะตกมันช่วง วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ปีนี้ไม่รู้จะ เอ่อหลังวันที่หนึ่งหรือว่ายังไงต้องรอลุ้นกันนะคะแต่ปกติก็จะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะพ่อแสนสุขจะตกมันนะคะ โอ้ เด็กตาแป๋วกินไม่ถึงไหนเลยลุง จะกินหมดเปล่าเนี่ยสามสิบหวีเนี่ยดูค่ะ ยังโอ้โหยังเต็มกะละมังอยู่เลยนะคะ โอ้ยกินเล่นละเริ่ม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 ปัดทิ้งแล้วลุงเริ่มปัดทิ้งแล้ว <laughs> อ่าโอ้อร่อย โอ้นางโอ้นางกัดให้ดูด้วยโอ้นางแข็งแรงนางแข็งแรงอืม <laughs> ก็จะมีเครือแบบว่าเครือกล้วยเล็กๆติดมาด้วยนะคะพี่ๆให้เขากินเป็นยานะคะเนี่ย แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ นะคะแบบนี้นะคะ อืมหนึ่งถึงสองเครือนะคะให้เขากินเป็นยานะคะให้เขากินเวลาตัดเลี่ยนนะคะให้เขากินเวลาตัดเลี่ยนเพราะว่ากินกล้วยมันก็จะเลี่ยนมากเนาะก็เวลาให้เขากินเวลาตัดเลี่ยนเลยนะคะ อืม เริ่มอิ่มแล้วอุ้ยดูพุงว้ายตายแล้ว อุ้ยพุงย้วย น้องนางลูกอุ้ยดูพุงพุงกลางออกค่ะพี่ๆเห็นไหมเอ่ย โอ้ยโอเคโอเคโอเคแม่ไม่แซวแล้วแม่ไม่แซวแล้ว โอ้แม่ทำไมแม่มาแซวหนูอ่ะ อ๋อแม่ขอโทษ <laughs> อ่ะแม่แม่ขอโทษ อืมอิ่มอิ่มแล้วนะคะจะกินได้ต่อรอบหนึ่งประมาณสิอ่ะนั่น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  no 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 ลูกอ้วนลูกอ้วนเอาออกเอาออกเอาออก อิ่มแล้วอืมอิ่มแล้วเอาออกก่อนเอาออกก่อน ดูพุงปลิ้นขนาดนั้นอิ่มแล้ว เขาจะกินได้ต่อรอบเนี่ยประมาณสิบห้าหวีนะคะสิบถึงสิบห้าหวีก็จะอิ่มนะคะอันนี้น้องนิกก็จะเก็บไว้ให้เขากินก่อนนอนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อ่าเหตุผลที่ทำไมเวลาให้น้องช้างกินทำไมไม่ให้แบบตุ้มหนึ่งทีเดียวเลยนะคะนี่เพราะแสนสุขกะละมังที่สองก็เริ่มอยู่แล้วค่ะ พอกินไปประมาณสามสิบหวีเข้าสี่สิบหวีได้แล้วนะคะ เอ่อกระมังนี้ใส่ได้ประมาณยี่สิบหวีนะคะพี่ๆนะคะ ตอนนี้พ่อแสนสุขเดินทางมาถึงประมาณเกือบสามสิบหวีแล้ว สามสิบหวีแล้วแหละนะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่สี่สิบหวีนะคะพี่ๆก็จะเริ่มอยู่แล้วนะคะเริ่ม คือเขาเรียกเริ่มช้าลงอ่า <laughs> จะว่าเริ่มอยู่แล้วก็ยังไม่อยู่แต่เริ่มช้าลงนะคะ อ๋อถูกใจเลยเด็กๆส่วนอ่าอีกอีกหนึ่งร้อยหวีนะคะพี่ๆชมได้ที่ช่องพี่ออมสินแฟมิลี่นะคะพี่ชลวรรณฝากให้กับครอบครัวพี่ออมสินด้วยนะคะพี่น้องช้างตกงานนะคะที่อยู่กันกลางทุ่งนะคะขอบพระคุณพี่ชลวรรณมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะ เสียงจิ้งหรีดเยอะเลยค่ะพี่ๆฤดูเกี่ยวข้าวนะคะจิ้งหรีดแมลงอะไรอย่างนี้ก็จะเยอะเลยนะคะ ฤดูกาลนี้เข้าฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ท่านใดมาเที่ยวนะคะอุ้ยทุกอ้วนจะนอนแล้วจะนอนแล้วจะนอนแล้วค่ะ จะนอนแล้วอิ่มแรง อิ่มแรงหลับกลางอากาศลุงอ้วนเขาล้มตัวจะนอนแต่เขาไม่กล้านอน โอ้เอ็นดูลูก ใครว่าลูกสาวแม่นิกโอ้ลูกหลา โอ้น้องนางอยากนอนบ่ลูก น้องนางอยากนอนบ่ อุ้ยเมื่อกี้พี่ๆเห็นไหมคะ ย่อย่อย่อขาจะหลับแล้วค่ะแต่ว่า คือพยุงตัวเองไม่ให้หลับนะคะเพราะว่า โอ้ยกินอิ่มมากเด็กน้อยเอ็นดูอ่ะ อยากนอนนะคะพี่ๆอยากนอนกินอิ่มแล้วก็จะง่วงเลยนะคะเด็กตาแป๋วให้แต่อิ่มคือจะง่วงเลยนะคะ โอ้ยเอ็นดูมากลูกสาว จะล้มตัวลงนอนแล้วค่ะเมื่อกี้แต่ว่าเขายังได้ยินเสียงแม่นิกพูดนะคะก็เลยแบบ กล้ากล้ากลัวกลัวมีแอบเขินนิดนึงแหละเนาะเออนะคะ ดูค่ะ โอ้ยจังแมนเนาะ อ้าว ไม่นอนแล้ว <laughs> ควานหาใครดมกลิ่นใครได้กลิ่นแม่เย็นจิตหรือเปล่า สงสัยได้กลิ่นแม่เย็นจิตนะคะ ใช้งวงดมกลิ่นนะคะ ควานหากลิ่น นางนางไม่เจาะลูกนางไม่เจาะนางไม่ชนนะนางไม่ชนแหมพอมีแรงแล้วจะชนเลยโอ้ นะคะ น้องนางไม่ชนลูกไม่เอาไม่เอาลูก ไม่เอานะ ไม่เอานะคะไม่ชนแล้วนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะโอเคไหมลูกอืม อ่ะโอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกจะขอปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ชลวรรณที่เมตตาป้อนกล้วยเด็กๆครอบครัวน้องมินนี่แล้วก็ครอบครัวพี่ออมสินนะคะขอให้พี่ชลวรรณและครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะพี่ๆสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะตอนนี้พ่อแสนสุขกินอิ่มแล้วถือไว้นิ่งเลยค่ะ <laughs> นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ